เชียงใหม่ระทึกจอดเก๋งกระหน่ำยิงกลางสี่แยกคนเจ็บหนีตายเข้าโรงพยาบาลจากการสอบสวนนายวิพัฒน์สุดอายุ 39 ปีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บให้การว่าเมื่อเวลาประมาณ 6 นาฬิกาตนได้ขับรถ Honda City สีดำหมายเลขทะเบียน 3564 เชียงใหม่จากอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนกำลังเดินทางไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ระหว่างนั้นได้มีคนร้ายเป็นชายขับรถกระบะไม่ทราบยี่ห้อสีขาวหมายเลขทะเบียน 401 เชียงใหม่ขับตามมาจอดที่บริเวณด้านข้างทางด้านซ้ายพร้อมชักอาวุธปืนไม่ทราบขนาดยิงมาจากด้านซ้ายของรถจำนวนหลายนัดโดยกระสุนปืนทะลุผ่านกระจกจากทางด้านซ้ายของรถจำนวนหลายนัดเข้าที่บริเวณหัวไหล่ซ้ายของตนได้รับบาดเจ็บซึ่งตนเองได้เห็นหน้าคนร้ายและรู้จักคือนายสมหมายอายุ 48 ปีจากนั้นตนก็ได้ขับรถมายังโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวคนร้ายทราบชื่อภายหลังคือนายสมหมายไว้ได้ที่บ้านพักตำบลสันกำแพงอำเภอสันกำแพงจากการสอบสวนทราบว่าทั้งสองคนเคยทำงานที่เดียวกันและเคยมีปากเสียงกันมาก่อนเกี่ยวกับการทำงานและได้มีการแชทท้าทายกันจึงทำให้เกิดความแค้นซึ่งในวันเกิดเหตุทั้งสองได้พบกันโดยบังเอิญผู้ต้องหาจึงลงมือก่อเหตุและหลบหนีไปพักที่บ้านพักก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกุมไว้ได้ในที่สุด